อังคณา นีละไพจิตรครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภาค่ะเมื่อสักครู่ดิฉันได้เรียนถามท่านประธานนะคะในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้ต้องขังหรือนักโทษในการที่จะเข้าถึง เงินกองทุนของ Digital Wallet นะคะและท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณาอธิบายชี้แจงว่า กรณีนักโทษเนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์ดิฉันยังเห็นว่า ยังไม่น่าจะถูกต้องนะคะเนื่องจากว่า คนที่กระทำผิดนะคะและถูกศาลพิพากษาให้จำคุกแต่ศาลไม่ได้พิพากษาให้ตัดสิทธิ์ของเขาในเรื่องสิทธิประโยชน์อื่นจากรัฐและเขาก็ยังมีความเป็นพลเมืองของรัฐอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าดิฉันอยากเสนอท่านรัฐมนตรีนะคะได้กรุณาหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเรามีผู้ต้องขังหรือนักโทษในเรือนจำทั่วประเทศเกือบ 300,000 คนนะคะในจำนวนนี้เนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีโครงการนะคะที่จะแยกผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาคดี ไว้ส่วนหนึ่งนะคะซึ่งผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์มากกว่า ผู้ต้องขังหรือนักโทษในที่กรณีคดีแล้วเสร็จแล้ว ตามหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนคือผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาดังนั้นเนี่ยเมื่อเขายังถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เขาก็จะต้องมีสิทธิพลเมืองเท่าๆกับพลเมืองไทยคนอื่นๆนะคะดิฉันจึงอยากขอความกรุณาท่านรัฐมนตรีได้ หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะเพื่อว่าทุกคนเนี่ยพลเมืองไทยทุกคนเนี่ยจะได้เข้าถึงสิทธินี้นะคะแล้วก็จะต้องไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะขอบพระคุณค่ะ